ได้อะไรอ่ะคุณได้อะไรนะ
ไมโครเวฟค่ะขอบคุณนะคะ
ดีออก
อบอุ่นอบอุ่น
ดีออก
แม็กบุ๊ก เอามาทำงาน
โอ้โห ขนาดนั้นเลยเหรอคะคือมันต้องยิงเลยเหรอ
ไม่ไม่ค่ะเอาไปงานอื่น
พี่อูนมาปะ อ่ะ
ห้าสี่สามสองอ่ะวันนี้ค่ะถือเรื่องดีเปิดตัว
ค่ะก็เป็นเลิกดีนะคะเปิดตัวดาค่ะก็เป็นเขาเรียกว่าอะไรธุรกิจน้องใหม่สำหรับครอบครัวของเรา
ครอบครัวเรา
อืม
ก็แล้วกันนะคะก็อยากให้ทุกคนมาเป็นครอบครัวของดาเพราะว่ามันคือธุรกิจครอบครัวของเราซึ่งดาคืออะไรดาก็คือผลิตภัณฑ์ที่ช่วยดูแลผิวหน้าของทุกๆคนค่ะไม่ว่าจะเป็นวัยที่ยังไม่มีลูกมีลูกแล้วหรือเริ่มจะมีอายุแล้วก็สามารถใช้ได้นะคะก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่ใหม่ค่อนข้างภูมิใจมากเพราะว่าเราเป็นเจ้าของผลิตภัณฑ์แล้วก็ร่วมทำกับสถาบันที่ค่อนข้างน่าเชื่อถือ
ใช่ เมดิกส์กรุ๊ป
ซึ่งจะบอกว่ามันแตกต่างกันยังไงกับผลิตภัณฑ์ตัวอื่นใหม่บอกเลยว่าถ้าใหม่ใช้แล้วใช้ได้ดีใหม่ใช้แล้วใหม่ใช้ได้ผลทุกๆคนได้ผลแน่นอนนะคะแล้วก็ปลอดภัยไม่มีสารเคมีค่ะทุกอย่างก็จะเป็นแบบว่าสารสกัดที่นำเข้านะคะแล้วก็เน้นในเรื่องของเทคโนโลยี เซลล์ต้นกำเนิดหรือว่าสเต็มเซลล์ก็อยากให้ทุกคนเปิดใจตรงนี้ด้วยละกันมีทั้งเซรั่มมีทั้งครีมมีทั้ง sunscreen นั่นเองค่ะ
ซุ่มอยู่นานไหมคะกว่าจะได้ออกมา
ก็อันนี้เราคุยกันตั้งแต่ตอนที่จุดเริ่มต้นเนี่ยมันย้อนมาตั้งแต่เราฝากสายสะดือกับที่นี่ของลูกนะครับแล้วก็ลกที่ทำเรื่องของสเต็มเซลล์เรื่องการดูแลรักษาแล้วก็สารการชะลอวัย เราเริ่มมาประมาณเกือบซุ่มประมาณสองปีโดยประมาณนะครับก็ถึงเวลาแล้วก็ใช้ ยุทโธปกรณ์ที่เรามีไม่ว่าเป็นสื่อเองรายการเองที่เราผลิตเองก็ตามแล้วก็ อย่างที่ใหม่บอกมาถึงเวลาแล้วที่เขาจะต้อง ขยับขึ้นมาเป็นผู้บริหาร
อืมก็จริงๆแล้วในวงการบันเทิงเดี๋ยวจะตกใจว่าทิ้งวงการบันเทิงหรือเปล่าไม่ก็วงการบันเทิงก็ยังทำอยู่ไม่ว่าจะเป็นละครหรือพิธีกรก็ตามหรือว่าในสายต่างๆแต่ว่าในที่นี้เนี่ยตอนนี้เราก็ต้องเลี้ยงลูกเรายังไม่สามารถที่จะไปถ่ายละครตั้งแต่เช้ายันดึกได้เราก็ต้องมีธุรกิจอะไรที่มันสามารถเลี้ยงตัวเองได้โดยที่บางครั้งเราหาเงินโดยที่เราไม่ต้องไปออกข้างนอกบ้านเราอยู่บ้านสวยๆหน้าเราดูดีขึ้นแล้วเงินเข้ากระเป๋าเราด้วยเงินเลี้ยงครอบครัวด้วยมันก็โอเคค่ะ
ใช่
ลงทุนไปเยอะไหม
ก็
อืม
ประมาณนึงเลยครับ
เออสิบหลัก
ตอนนี้เหลือในกระเป๋าน่าร้อยเจ็ดสิบกว่าบาทนะครับตอนนี้ ใน e-banking ผมเหลือร้อยสามสิบห้าอะไรอย่างเงี้ยไม่สามารถสั่งกาแฟเลี้ยงพี่ๆได้แล้วตอนนี้
ก็จริงๆเราจะบอกว่ามันเป็นการลงทุนที่ค่อนข้างคุ้มค่าค่ะเพราะว่าอย่างที่ใหม่ได้บอกไปว่าตอนแรกๆเนี่ยเราไม่เคยหวังผลกำไรอะไรอยู่แล้วแต่เราต้องการให้ทุกคนมาใช้ใช้สินค้าของเราจริงแล้วบอกต่อกันไปเองกำไรมันเป็นเรื่องของอนาคตทำธุ
ครับ
ทำธุรกิจหวังผลกำไรอยู่แล้ว
ต้องมีกำไรอยู่แล้ว
แต่เราไม่ได้หมายความว่าจะต้องได้กำไรตั้งแต่วันแรกที่เราทำ
ใช่
เราอยากทำให้ตอบโจทย์ทุกๆคนและตอบโจทย์ของเราเองถือว่าโอเคแล้วค่ะ
อื ขนหน้าแข้งร่วงไหมไม่ร่วงเนาะ
ตอนนี้ขนหัวลุกแล้วฮะก็อย่างที่บอกเหลือเหลือไม่ไม่เท่าไหร่แต่ว่าสุดท้ายแล้วผมมองแบบนี้ครับว่าสุดท้ายทุกคนเนี่ยจะต้องมีหมวกหลายๆใบแล้วก็นี่เป็นอีกหนึ่งหนึ่งก้าวของเราแล้วก็ขอบคุณสำหรับพี่ๆแฟนคลับขอบคุณสำหรับทุกๆกำลังใจที่ติดตามครอบครัวเรามาโดยตลอดนะครับก็นี่เป็นอีกหนึ่งจุดเริ่มต้นของเราก็ฝากพี่ๆ support กันด้วย
ช่องทางติดต่อได้ยังไงซื้อยา
ก็ไลน์แอดที่ ดี เอ เอ เก้าเก้า ได้เลยครับดาเก้าเก้าได้เลยจำง่ายเลยครับ
ค่ะ อืม
ก็จะมีน้องๆแอดมินคอยจัดการอยู่แล้วก็หน้าจอทีวีที่บ้านคุณไม่ว่าจะเป็นรายการไหนก็ตามเดี๋ยวเรา
เราจะไปเสิร์ฟถึงที่
เดี๋ยวเสิร์ฟถึงหน้าจอทีวีได้เลยเป็น home shopping ด้วยครับ
ขออนุญาตถามถึงดราม่าล่าสุด
ครับ
ที่โดนพี่ต้นโดนโดนบูลลี่
อ๋อผมโอ้โหพี่ผมชินแล้วอ่ะผมโดนตั้งแต่เริ่มจีบเขาใช่ไหมอ่ะฉายานางฟ้ากับหมาแดกแฟบก็มาโดยตลอดจนล่าสุดก็โดนอีกขนาดมีลูกไปแล้วสองคนก็โดนเออทำไมสามีเขาจะว่าทำไมผัวขี้เหร่จังแล้วบางคนก็แบบมีผมผมเคยโดนหนักก็คือแบบสภาพนี้ได้ใหม่เป็นภรรยาก็ถือว่าบุญแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยใช่
อ๋อ จริงๆแล้วอะค่ะคนนั้นเขาคอมเมนต์มาเนี่ยปุ๊บใหม่รีบลบเลย เพราะว่า <laughs> คือ
เขากลัวผมเห็น แล้วผมนอยอะไรอย่างเงี้ย
คือหลายๆคนที่เป็นแฟนคลับใหม่อยู่หรือว่าเป็นพี่ๆเพื่อนๆที่เป็นเอ่อเป็นเพื่อนกันใน Facebook อาจจะเห็นคอมเมนต์ของคนนั้นอยู่แล้วแล้วใหม่ก็ผ่านมาสักประมาณแบบไม่กี่นาทีใหม่ก็รู้สึกว่าเราอะคันปาก
อ่า
เราคันปากเรารู้สึกว่าเราอยากตอบเราอยากแบบไอ้นี่มากเลยเพราะว่า ไม่ชอบหรอกที่ใครมาว่าพ่อแม่พี่น้องสามีหรือลูกเราเราก็เลยตอบไปพอตอบไปเสร็จปุ๊บเฮ้ย ไม่ได้กลัว feedback ว่าใครจะมาว่าเราแต่เราแคร์เขาว่าถ้าเขาเข้าไปอ่านแล้วเขาจะรู้สึกยังไงกับสิ่งที่คนคนนั้นนะคอมเมนต์ เราก็เลยรู้สึกว่าเอาที่สบายใจดีกว่าเราเราคันปากไปแต่เขามาอ่านอ่ะมันก็รู้สึกแย่มันตอกย้ำเราก็เลยลบพอลบเสร็จปุ๊บ เรารู้สึกว่าเฮ้ยคนแบบเนี้ยมันก็ไม่ควรจะต้องมานั่งอยู่ในสังคมหรือว่าถูกมานั่งแบบ เขาไม่ควรมาบูลลี่ใครอ่ะเราก็ต้องเขาทำให้เราขายหน้าเราก็ต้องเสียมารยาทกับเขาด้วยการที่สั่งสอนเขาบ้าง
อืม
กลายเป็นว่าพี่ต้นไม่ขึ้นพี่ใหม่ขึ้นแทนเนาะ
คือเราเรากลับรู้สึกส่วนตัวเรานะเพราะเราโดนมาโดยตลอดตั้งแต่ก่อนเริ่มคบกับเขาอะไรเงี้ยจนเรารู้สึกว่าเอ้ย social bully มันเป็นมันเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเราที่เราต้องมีวัคซีนแล้วก็เรียนรู้ไปกับมันเพราะว่าอย่างที่เราเห็นกันมันเคยมีข่าวข่าวหนึ่งที่รองเท้าเขาแค่ขาดอะบน บี ที เอส อะแต่คนไปเขียนข่าวแล้วก็บูลลี่เขาว่าเขาติดกล้องไปถ่ายใต้กระโปรงจนสุดท้ายแล้วว่าเขาต้องฆ่าตัวตายเพราะว่าเขาโดนไล่ออกจากงานครอบครัวก็มีปัญหาแล้วก็บางคนไปล้อเพื่อนว่าอ้วนเด็กคนนั้นกระโดดลงมาจากตึกอย่างเงี้ยเรากลับรู้สึกว่า เออพูดด้วยขนลุกนะถามว่าโมโหไหมก็มันเลือกไม่ได้หรอกครับว่าเกิดมาจะหน้าตาแย่หรือไม่แย่ผมว่าถ้าเกิดเราเราตัดสินเขาแค่เปลือกคุณจะได้เขาแค่เปลือกจริงๆเพราะฉะนั้นเราอยากให้ดูถึงไส้ในทุกคนมีความสวยความหล่อในแบบฉบับของตัวเอง
อื
อันนี้คือไม่อยากให้ลูกโตมาเห็นค่ะ
สิ่งที่ใหม่สำคัญเลยอะคือนอกจากแคร์จิตใจของเขาแล้วความรู้สึกของเขาใหม่แคร์ลูกมากกว่าพอลูกเราอะสองขวบแล้วก็แปดเดือนคือมีความรู้สึกว่าถ้าเขาโตขึ้นไปตอนนี้เขากำลังจำในสิ่งที่ดีของแม่จำในสิ่งที่ดีของพ่อถ้าเขาจำในสิ่งที่มันไม่ดีอะหรือคนมาด่าพ่อแม่เขาอะเขาก็จะรู้สึกแบบไม่สบายใจหรอกค่ะที่ใครมาด่าพ่อแม่เขาแล้วมันใช้คำที่ไม่ดีใหม่พยายามสั่งสอนและอบรมให้เขาพูดจาแต่สิ่งดีๆไม่พูดคำหยาบหรือไม่ใช้ทัศนคติในแง่ลบกับใครเพราะฉะนั้นถ้าเขาไปเจอพลังงานลบๆตั้งแต่แรกเขาก็จะเป็นคนลบๆแบบเนี้ยไม่อยากให้เขาโดน feedback แบบเนี้ยทางอ้อมแล้วกลายเป็นคนลบๆในสังคม
ใช่แต่ว่าถือว่าโชคดีครับที่ลูกผมได้แม่ทั้งคู่นะฮะก็พี่ๆก็ไม่สามารถที่แบบว่าไปจัดการกับลูกผมทั้งสองคนได้ก็ถือว่าโชคดี
ไม่หรอกคืออีกอย่างหนึ่งมันก็ถือว่าดีนะพี่เพราะว่าถ้าถ้ามีคนมาบูลลี่พี่แบบเนี้ยพี่จะได้
ครับ อืม
เขาเรียกว่าอะไรคะพัฒนาตัวเองแล้วกลับมาใช้ดาของเราไงเอาไม่ใช่
อ๋อเออ
เออถูกไหมเพราะว่าดามันกู้ผิวหน้าของหนูแล้วดามันก็สามารถกู้ผิวหน้าของพี่ได้พี่เอาคำอ่ะไม่พี่เอาคำที่ทุกๆคนหรือว่าไอ้คนนั้นอะมาด่าพี่หรือมาบูลลี่พี่
เออเออ ก็ดีขอบคุณเขาแหละ ครับ
แล้วพัฒนาตัวเองด้วยการที่ใช้ผลิตภัณฑ์ของเราอะให้มันดีให้มันหน้าดีขึ้นแล้วก็เอาหน้าของเราอะกลับไปสู้เขาดีกว่า
ก็ฝากบอกถึงคนที่เขียนคอมเมนต์นั้นแล้วกันเนาะว่าเดี๋ยว direct message มาเอาชื่อที่อยู่มานะครับ
เออ
เราจะส่งผลิตภัณฑ์ไปให้คุณเลย
อ่า
จะฟ้องไหมพี่ใหม่เพราะว่ามันน่า
จริงๆแล้วอะลึกๆไปอะใหม่ไม่อยากฟ้องเพราะใหม่มีความรู้สึกว่าอืมฟ้องไปก็เท่านั้นเพราะว่าเปิดไปดูมันก็เหมือนเป็นอวตาร แต่ทีเนี้ยพอมีคนมาเม้นแฟนคลับของใหม่อะเม้นมากๆเฮ้ยอย่าอย่าปล่อยนะต้องเอาเรื่องนะต้องฟ้องนะก็คิดในใจเหมือนกันค่ะ
ก็มีปรึกษาบ้างเล็กๆแต่ว่าผมผมอยากให้มันเป็นตัวอย่างบ้างก็ดีอ่ะ
ก็ อืม
อืม
กระเช้าไม่ต้องมาเตรียมตังค์ไว้อย่างเดียว
แสดงว่ามีคิด
คืออย่างที่ใหม่โพสต์ไปอะค่ะว่า
ใช่
ถ้าคุณไม่รู้จักคำว่ามารยาทเราไม่มีการขอโทษก็มาสะกดคำว่ามารยาทต่อหน้าศาลละกัน
อืม
แบบนี้ไหว้สวยรัวกระเช้าใหม่เบื่อละตอนนี้หาค่าเทอมให้ลูกดีกว่า
แสดงว่าก็คือมีคิดไว้
มีคิดอยู่ค่ะ
ก็มีปรึกษาครับ
ปรึกษาก็อยากปรึกษาทนายเจมส์
ใช่ก็เดี๋ยวคุยกับทนายเจว่าจะยังไงกันต่อ
หลังจากนี้ค่ะ
อืม
จะยังไงคะ ถ้ามีอีก
อืมใหม่คิดว่าจริงๆแล้วเรื่องพวกเนี้ยมันไปบังคับใครไม่ได้ว่าไม่ให้พิมพ์หรือไม่ให้แสดงความคิดเห็นเพราะว่าเราเป็นคนสาธารณะเป็นคนที่หลายๆคนที่สนใจแล้วก็สามารถแสดงความคิดเห็นได้บวกหรือลบเราต้องยอมรับแล้วเราก็ก็ต้องย้อนกลับมาดูตัวเราเองว่านี่คือเราแย่จริงๆหรือเปล่าหรือเราทำอ่ะไม่ใช่ถูกปะเราก็ต้องย้อนกลับมาดูว่าเฮ้ยเราแย่จริงหรือเปล่าเออแล้วเราก็ต้องพัฒนาตัวเองไหม
อืมอืม อืมอืม
เรามีผลิตภัณฑ์ของตัวเองอยู่เราก็ต้อง
อืมอืม
ทำให้มันโอเคสมกับสิ่งที่อ้าว
รู้สึกเหมือนโดนอบรมหน้าสื่อ
ไม่ใช่เราเอาเอา
เข้าใจใช่ไหมต้นอะไรอย่างเงี้ย
ไม่หรอกคือมันเหมือนเป็นการที่เขาเรียกว่าอะไรอะเอาปมด้อยมาให้เป็นปมเด่นปมดีอะ
มันก็เป็นแรงขับแหละพี่แค่แค่นั้นเองแต่ว่าผมผมว่าพี่ๆอาจจะชินกับหน้าผมแล้วก็ได้ไงก็เลยไม่ได้รู้สึกแบบนั้นแต่ว่าเขาคงคาดหวังว่าดารานักแสดงควรจะมีสามีภรรยาที่หน้าตาสะสวย
เออแค่นั้นเอง อืม แต่อย่างที่ใบบอก หล่อไป มันก็
ใช่
เบื่อหมายความว่าต้องมานั่งมีปัญหาเราไม่ได้พูดถึงใครหรือว่าพูดถึงคู่ไหนเรารู้สึกเราสบายใจต่างหากที่เรามีแฟนหน้าตาแบบเนี้ยเราเราถือว่าเขาน่ารักและหล่อในสายตาเราไม่ต้องมานั่งตบตีแย่งชิงกับใครไม่ต้องมานั่งมีปัญหากับใครแค่เนี้ยจบเพราะเราเลี้ยงลูกก็เหนื่อยแล้ว
อวยยศ
ใช่
อวยยศหน่อยแฟนเราถูกใจเรายังไงแม้จะไม่ถูกสเปคคนอื่นเนี่ยเขาถูกใจเรายังไง
โอนจนกว่าจะรักเนี่ยบอก โอนจนกว่าจะรัก
ไม่ไม่อันเนี้ยก็เป็นสิ่งที่เราซีเรียสเหมือนกันว่าอ๋อไม่หล่อแต่รวยอะสิถึงได้เอาแบบจริงๆแล้วเขาเป็นคนไม่ได้รวยตั้งแต่กำเนิดแล้วเขาก็ไม่ได้อ้าวเฮ้ยไม่ใช่เอาก็พูดจริงๆ
ชมชมอยู่ค่ะชม
เหมือนเหมือนจะดีนะ
ก็เขาไม่ได้เป็นคนรวยตั้งแต่กำเนิดแต่เขาเป็นคนขยันตั้งแต่กำเนิดต่างกันนะคะใหม่ไม่ได้เลือกเขาที่เขารวยเพราะเขาไม่ได้รวยแต่เขาเป็นคนขยันตั้งแต่กำเนิดเพราะฉะนั้นความขยันมันจะทำให้ครอบครัวของเราสบายแล้วก็ไม่ได้จนแค่นั้นเองคือสิ่งที่เรารู้สึกว่าคนคนนี้หนึ่งกตัญญูต่อครอบครัวเขาสองรักครอบครัวเราสามขยันสามารถเลี้ยงครอบครัวของเราได้แค่นั้นอยู่รอด
ไม่นอกลู่นอกทางให้เราปวดหัว
ไม่นอกอันนี้ไม่รู้ แต่แต่ แต่เท่าที่รู้คือใหม่เป็นเป็นผู้หญิงแมนๆอ่ะที่ไม่เคยเช็คอะไรไม่เคยโทรตามไม่เคยอะไรเราก็เลยไม่รู้ว่าเขามีหรือเปล่า คือเราเราแค่รู้สึกว่าถ้าเราจับไม่ได้ก็ถือว่าไม่มีจบเราเป็นคนที่ไม่ได้มาจุกจิกอะไรมันน่ารำคาญแล้วใหม่ก็ถือว่า
อ่า
ถ้ามีความขยันหาเงินเก่งเบ้าหน้าเดี๋ยวก็เสกได้
อ่า
ไม่ว่าจะใช้ดาของใหม่คุณก็สามารถดูดีขึ้นได้หรือคุณบินไปเกาหลีก็ได้ปะ
ไปไหมคะพี่ต้น
แต่จิตใจอ่ะมันผ่าตัดไม่ได้ เออทุกอย่างมันอยู่แค่นี้เองค่ะ
ก็ไม่คือต้องบอกแบบนี้ว่าตั้งแต่พอพอมีภรรยาลิ้นพันไอ้บ้ารีบถามเหลือเกินพี่ก็รอฟังภรรยาพี่อยู่ไอ้นี่ก็รีบถามพี่ก็ตกใจอะดิหรือเหมือนพี่เลิกลักกันตอนเนี้ยคือจริงๆแล้วพอพอเราเราคบกันใหม่เราแต่งงานกันเนี่ยมันเหมือนเราเราถูกสปอตไลท์ส่องอยู่ตลอดเวลาอย่าว่าแต่นอกใจเลยพี่จอดรถในที่คนพิการเรายังไม่กล้าเลยหรือจอดรถในขาวแดงเพราะว่าเรารู้สึกว่าพอครอบครัวเราถูกโฟกัสเนี่ยเราควรจะทำตัวให้เป็นตัวอย่างที่ดีแล้วผมก็เชื่อว่าการที่มีปัญหาตอนเนี้ยในปัจจุบันเนี้ยเราเห็นแล้วว่าพี่ๆไม่ว่าจะเป็นวงการไหนก็ตามถ้าเกิดคุณมีปัญหาเรื่องเรื่องครอบครัวเนี่ยมันจะส่งผลไปเยอะมากหนึ่งเรื่องความซื่อสัตย์ทางธุรกิจสองภาพลักษณ์ทางสังคมแล้วผมก็รู้สึกว่าผมสงสารลูกถ้าเกิดผมทำแบบนั้นถ้าในกรณีที่เป็นแบบนั้นเนี่ยความรักมันเกิดขึ้นชั่วครั้งชั่วคราวอะแล้วก็ผมแค่รู้สึกว่าถ้ารักครอบครัวมันยืนยาวเพราะมันมีการดูแลการใส่ใจกันแล้วพอหลังจากนั้นเนี่ยสวยทุกคนสวยได้ครับผ่านไปสามสิบปีมันก็จะแก่ลงก็จะเปลี่ยนไปแต่อยู่กันด้วยอะไรอยู่ด้วยความเข้าใจมากกว่า
อืมแล้วก็คือหมายรู้สึกว่าถ้าเขาวันหนึ่งเขาจะมีคนอื่นอ่ะให้เขาคิดถึงวันที่เราลำบากมาด้วยกัน
เขายังไม่มี
เหมือนเหมือนด้วยอบรมไหมเหมือนด้วยอบรมไหม
ไม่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 ใช่ ไม่ใช่เราเราเราคิดไว้แบบนี้ว่าถ้าเขาจะมีคนอื่นอ่ะเรารู้สึกว่าให้เขาคิดถึงวันที่เราอ่ะลำบากด้วยกันแล้วก็ให้คิดอยู่ตลอดเวลาว่าทุกวันนี้เลี้ยงครอบครัวเขาว่าดีหรือยังเลี้ยงครอบครัวในปัจจุบันที่มีลูกของเราดีแล้วหรือยังถ้าเลี้ยงครอบครัวเขาได้แล้วเลี้ยงครอบครัวเราดีแล้ว
ใช่ใช่
พอแล้วคุณจะไปมีก็จบแต่ถ้าคุณยังเลี้ยงครอบครัวคุณไม่ดีคุณยังเลี้ยงครอบครัวตัวเองของเรายังไม่ดี อย่าลิอาจไปมีใครที่ทำให้ครอบครัวพัง
เพราะว่าวันนี้อย่างอยากเปิดธุรกิจใช้เงินเยอะหลายหลายสิบใช่ไหมครับแล้วก็พอย้อนกลับไปในวันที่กินบะหมี่ที่มีตังค์อยู่สองร้อยกว่าบาทโดยที่ไม่มีใครรู้กินบะหมี่ข้างทางวันละสามสิบห้าบาท หลายหลายเดือนติดต่อกันแล้วพอมาถึงวันนี้เรารู้สึกว่าเฮ้ยเรามาด้วยกันอ่ะเพราะฉะนั้นแล้วอะไรก็ตามพอมันดีขึ้นแล้วก็ต้องอยู่ด้วยกัน แค่นั้นเองครับพี่
โอเคค่ะขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
ได้ครับ
นะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับก็เดี๋ยววันนี้เปิดตัวภรรยาน้อยผมนะครับคุณพ่อเสีย
อ่ะ